โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง ฝนตกมาได้ สี่สิบนาทีแล้วครับบ่ทันเลื่อนอยู่ครับ มื้อนี้สงสัยจะน้ำจะท่วมเนาะครับเนาะ pattaya ฝนตกแห้งครับฟ้ามืดด้วยมื้อนี้ มืดฟ้ามัวดินด้วยครับผม มืดฟ้ามัวดินด้วยพี่น้องเอ้ย ฝนตกหนักครับฝนตกหนักมื้อนี้ pattaya ตกมาได้สี่สิบห้านาทีเลยยังบ่ทันหยุดอยู่ครับ สงสัยจะตก ตลอดวันเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็เวลาประมาณเท่าไหร่แล้วครับ นี่ก็ หกใกล้จะหกโมงแล้วเนาะครับเนาะห้าโมงสี่สิบกว่าแล้ว เบิ่งบรรยากาศครับ ฝนตก มืดทีบมืดแดนด้วยครับพี่น้องเลย สงสัยจะยาวครับ สงพายุเข้าครับพายุเข้า pattaya พี่น้อง แบบ อย่างหนักเลยครับพี่น้องเลย เบิ่ง น่าจะท่วมครับน่าจะท่วม เดี๋ยวจะจะพาไปชมบรรยากาศ น้ำท่วมหน้าตึกคอมพุ่นนะครับเบิ่งให้ฝนเศร้าคนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศกำลังตกครับเย็นดีอยู่ครับแต่ว่าหาก ไปมาบ่ได้แล้วครับก็ถือว่าดีครับดีครับเนาะครับ เป็นบรรยากาศเย็นๆดีๆครับพี่น้อง ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมา ฝากพี่ฝากน้องครับเป็นบรรยากาศฝนตก บ้านพี่น้องก็คือสิตกคือกันอยู่ตรงเนาะครับเนาะแต่ว่า ก็ดีใจครับ ฝนก็เป็นฝนที่สามเนี่ยแหละแต่ว่าครั้งนี้อาจจะตกหนักกว่าทุกครั้งเนาะครับเนาะอาจจะยาวนานกว่า ทุกๆครั้งครับพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ก็เอามาฝากมาตอนพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อ บ๊ายบายครับ